สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 2565 เดี๋ยวหนูจะพามาชมชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่นะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยพี่ๆท่านใดที่อยากได้เอาไปใส่รถรุ่น B นะ ก็ทางร้านเรามีจำหน่ายด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะใบมีดดันดินหน้ายี่ห้อ WT ใส่รถรุ่น B นะคะ เริ่มตั้งแต่ B 2140 2420 B 2440 และก็ B 2740 ใส่ได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ 21 แรงม้าถึง 27 แรงม้าเนาะ ได้ไปอุปกรณ์ครบเซตตามชุดนี้เลย ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็มีสายไฮดรอลิกนะคะ มีชุด control แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกนะคะ ได้ไปยกเซตนี้เลยนะ มีสติกเกอร์ติดให้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองเลยนะ ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ B21 ถึง B27 ได้เลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งงานดีงานเป๊ะงานสวยเลยสำหรับชุดใบมีดดันดินหน้าของเรานะคะ ตั้งใจผลิตมามากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันหน่อยละกันเนาะตัวนี้ราคาชุดละตามเซตนี้ได้ไปเซตนี้ทั้งหมดเลยนะ เซตนี้ราคาอยู่ที่ 31,000 บาทค่ะพี่ๆ31,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลย 0875734727 ID Line น้ำตาล 2611 ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลยนะคะ ทักทายกันมาได้ตลอดเลย อันนี้เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะคะว่าชุดใบมีดของเรานะคะ สวยหมดเลยทั้งหน้าและหลังนะคะ งานดีงานเป๊ะงานสวยแน่นอนได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ไปทั้งชุดนี้เลย 31,000 บาท ให้พี่ท่านใดที่อยู่ไกลๆแล้วอยากได้ชุดใบมีดดันดินหน้ารุ่น BWT ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวทักมากันหลังไมค์ได้นะคะ รถขนส่งของทางร้านเราขึ้นเหนือล่องใต้ประจำเดี๋ยวถ้าเป็นทางผ่านทางร้านเราส่งให้เลยโดยไม่เสียค่าขนส่ง ส่วนพี่ๆท่านใดที่รีบใช้หรือว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวทักมาหลังไมค์กันเนาะก็เดี๋ยวค่าขนส่งอะไรยังไงเดี๋ยวทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากไว้ด้วยใบมีดดันดินหน้า 31,000 บาท จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ